สวัสดีครับพี่น้องครับผมครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยครับผมพี่น้องเนาะ บ่ายสี่โมงครับผม ใกล้เวลา อ่า พบค่ำ ฝนก็เริ่มมาแล้วครับพี่น้องเนาะฝนกำลังจะมาแล้วครับ ครับตอนนี้ก็กำลัง มีเสียงฟ้าร้องครับกับ การก่อตัวของเมฆครับพี่น้องเนาะครับ มื้อนี้วันที่ยี่สิบสี่พฤษภาคมครับนำเชียร์พารวยกะ มีแนวทาง ลาวพัฒนามาฝากพี่น้อง เอฟ ซี สู่พี่น้อง เอฟ ซี เป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเช่นเคยครับผมครับ คลิปนี้ก็เป็นแนวทางของ พี่สาวเกาหลีและผู้ใหญ่ลึกลับครับพี่น้องเนาะงวดว่างหันก็เต็มเต็มครับพี่น้องเนาะสองกับสี่ มาสี่ครับผมแล้วก็ ผู้ใหญ่ลึกลับจับให้ห้าสี่ตรงๆเลยครับพี่น้องครับเต็มเต็มเลยครับพี่น้องเนาะงวดว่างหันหลังจากที่อ่าเพิ่นเดินดีแล้วก็มาหลุดแล้วก็ กลับมาเดินดีแล้วครับผมงวดที่ผ่านมาว่างหัน ครับอย่าเผลออย่าพลาดเด้อครับพี่น้อง เป็นแนวทาง อ่าพิจารณาประกอบกับหลายๆเซียนครับพี่น้องเนาะครับ เพื่อได้โชคได้ลาภนำกัน ครับ มื้อนี้ก็ อ่าตรงกับวันพุธครับผมยี่สิบสี่พฤษภาคมลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่ง เอาครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางเลขลาวพัฒนากับพี่สาวเกาหลี ผู้ใหญ่ลึกลับครับ นำเชียร์พารวยก็ขอ ขอบพระคุณครับผมทั้งสองสำนักนี่เด้อครับผมที่ เมตตาแนวทางครับผมส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับเช่นเคยครับพี่น้องเนาะฝากกดติดตามเป็น กำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับ นำเชียร์พารวยในเด้อครับผม ครับไปรับชมรับฟังนำกันเลยครับผมว่า งวดนี้พี่สาวเกาหลีเพิ่นให้วิ่งบนล่างตัวไหนครับผมรวมถึง ผู้ใหญ่ลึกลับเพิ่น จับเลขให้ตัวใดครับผมไปรับชมรับฟังกันเลยครับ พี่น้องครับผมนี่ก็เป็น งวดวังหันเด้อครับผมเอามาให้พี่น้องเบิ่งเป็นข้อมูลครับผม นี่แหละครับ เข้าที่สี่เนาะพี่น้องเนาะครับ เลขออกหาสี่ครับผม จังใดถ้าพี่น้อง เอฟ ซี อ่าติดตามผู้ใหญ่ลึกลับเพิ่นก็ถือว่า เลขเพิ่นเดินดีเด้อครับพี่น้องมาบ่อยอยู่ครับผม งวดนี้ก็หาสี่ตรงๆครับ นี่เป็นแนวทางงวดวันที่ยี่สิบสองที่ผ่านมาครับผม เอาไปเบิ่งงวดวันที่ ยี่สิบสี่กันเลยครับพี่น้องเนาะครับยี่สิบสี่ งวดนี้พี่สาวเกาหลีได้ตัวไหนครับผม ครับ แปดกับเก้าครับพี่น้องเนาะ แปดกับเก้าครับผมพี่สาวเกาหลีครับ วิ่งบนล่าง แปดกับเก้าครับ สำหรับผู้ใหญ่ลึกลับเพิ่นกะ จับให้ก็คือมี สี่แปด เจ็ดแปด สามแปด สองแปด ศูนย์แปดครับผม สี่เก้า เจ็ดเก้า สามเก้า สองเก้าและศูนย์เก้าครับผมนี่คือ อาลาวพัฒนา ที่พี่น้องรอคอยอีกสำนักหนึ่งคือพี่สาวเกาหลีและผู้ใหญ่ลึกลับมาแล้วเด้อครับผม แคปหน้าจอไว้ครับพี่น้องเนาะ เป็นแนวทางเปรียบเทียบอีกกับหลายๆเซียนเด้อครับผมครับ เพิ่นเน้นที่สี่แปด เจ็ดแปด สี่เก้า เจ็ดเก้าครับผม แนวทางของ ผู้ใหญ่ลึกลับเพิ่นจับให้ครับ กำลังเดินดีเด้อครับพี่น้องพิจารณาเบิ่งครับ เปรียบเทียบเบิ่งหลายๆสำนักครับพี่น้องเนาะครับ เอาครับพี่น้องครับผมครับโอ้ฝนมาแล้วเด้อครับพี่น้องทางอุดรธานีครับ ฝนกำลังจะมาครับผมตอนนี้ก็ห้าโมงกว่าสี่โมงกว่าครับพี่น้องเนาะ เริ่มก่อตัวแล้วครับผม ครับ มาทาง ทิศตะวันตกครับพี่น้องเนาะมาทางนู้นแล้วครับผม ฝนตกแต่แหล่อยู่ครับผมตอนนี้แหล่อยู่ครับ เอาก็ได้เห็นแล้วเด้อครับพี่น้องแนวทางเลขของ พี่สาวเกาหลีเลขวิ่งเดินดีครับผมร่วมไปถึง แนวทางผู้ใหญ่ลึกลับ จับเลขให้เนาะพี่น้องเนาะจังไดกะ พิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับผมครับเปิดหน้าต่างครับพี่น้องเย็น ครับ ตกลงมาแน่ๆครับผมมื้อนี้ครับ เพิ่นก็ว่าจะเข้าฤดูฝนนะพี่น้องเนาะครับ เอาไปเบิ่งกันอีกครั้งหนึ่งครับผมเลขของ พี่สาวเกาหลีกับผู้ใหญ่ลึกลับครับพี่น้องครับ นี่แหละครับผม ลาวพัฒนาพี่สาวเกาหลีครับยี่สิบสี่พฤษภาคมหกสิบหก วิ่งบนล่างแปดกับเก้าครับ สำหรับแนวทางผู้ใหญ่ ลึกลับจับให้ครับผม สี่แปด เจ็ดแปด สามแปด สองแปด ศูนย์แปดครับผม สี่เก้า เจ็ดเก้า สามเก้า สองเก้า ศูนย์เก้าครับพี่น้องเนาะ ครับ นี่แหละครับผม ลาวพัฒนาพี่สาวเกาหลีและผู้ใหญ่ลึกลับ เพิ่นก็ให้เก้ากับแปดหลายงวดก็เข้ามาตลอดนะพี่น้องเนาะตอนนั้นครับผม ครับ เพิ่นมาลดที่ว่าให้หนึ่งกับสองเลยครับผมครับ แล้วก็มาให้สองกับสี่กับเข้าสี่ครับผมล่าสุดว่าหันครับ พิจารณาเบิ่ง เป็นแนวทางครับผม พี่น้องครับผมครับก็เบิ่งเอาเด้อครับพี่น้องที่ตั้งแต่นำเชียร์พารวยได้นำเสนอมาตั้งแต่ เช้าๆครับพี่น้องเนาะว่าจะเป็น พ่อบางพีครับผมเลขเด่นเพิ่นว่างวดนี้มั่นใจเต็มที่ครับพี่น้องเนาะพ่อบางพีครับ แล้วก็มา พ่อเสิร์ชเด่นกอดคอกันวินก็ กอดคอกันมาดีครับพี่น้องเนาะวินเลขวินของเพิ่นนี่ครับผม ครับ แล้วก็พ่อแสวงนี่ก็สุดยอดครับพี่น้องเนาะบอกว่าหันเพิ่นก็ให้เจ็ดแปดแปดเจ็ดครับผมเลขเด่นเพิ่น เดินดีคือกันครับผมครับ แล้วก็มา ในทางในส่วนของปูลพบุรีครับพี่น้องเนาะเพิ่นก็เข้าเลขวิ่งแต่ว่าปูสิเน้นไปทางเลขสามตัวเด้อครับผมครับปูลพบุรีแล้วก็มา ปูขุนพอเจริญศิลป์ครับพี่น้องครับผมครับ ไล่เลี่ยงกันมาพิจารณาเบิ่งเอาครับ แล้วก็ นี่แหละครับผมพี่สาวเกาหลีแล้วก็ผู้ใหญ่ลึกลับครับ พิจารณาเบิ่งเอาเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับพี่น้องเนาะ เอาถ่ายคลิปนี้ นำเชียร์พารวยกะ ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี ที่เขามารับชมรับฟังแนวทางที่ นำเชียร์พารวยได้นำเสนอครับผม ถูกหวยเรื่องเงินไปนำกันเด้อครับผมลาวพัฒนางวดวันที่ยี่สิบสี่พฤษภาคมหกสิบหกครับผม เอาสำหรับคลิปนี้ก็ ให้พี่น้อง เอฟ ซี อยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนครับผม สวัสดีครับ เอานี่ก็เป็นบรรยากาศ ฝนไก่ตัวครับพี่น้องเนาะเอามาฝากกันครับผม ครับ จังได้ก็รักษาสุขภาพเด้อครับพี่น้องเขาหน้าฝนแล้วครับผมเดินทางไปใส่มาใส่ก็เฮ็ดเวียกเฮ็ด หน้าก็ระมัดระวังครับผม ครับ